บ่สิไปไกลนะครับผม คันอ่อน เดี๋ยววัดบ่อยู่ สิไปเทละ10 เมตร20 เมตรพอ กัดเร็ว
สิไปเทื่อละ10 เมตร20 เมตรพอ กัดเร็ว
โอ้เต็มคำครับ แต้มแรกมาแล้วครับผม สวยๆเลยครับนี่ครับมันเต็มคำแบบนี้ อยู่ครับโอ้ย เต็มปากปูรูเลย ครับผม แต้มแรกมาแล้วครับ เดี๋ยวปลาไปเก็บก่อนนะครับ สุดยอดครับผม กบยาง456ดื้อ